สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการยกเลิก YouTube Premium นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่เคยสมัครใช้งาน YouTube Premium ไปแล้วนะแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากยกเลิกนะคะแล้วมันจะต้องไปกดตรงไหนนะคะไปที่ไหนบ้างนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครนะคะอยากที่จะกดยกเลิก YouTube Premium กันแล้วนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือเข้าแอปพลิเคชัน YouTube นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนนะเพื่อนๆนะคะเข้า YouTube เหมือนกันแล้วนะคะให้เราเนี่ยไปกดที่คำว่าคุณนะคะด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะหลังจากที่เรานะคะกดไปที่คำว่าคุณแล้วนะใครที่อยากยกเลิกนะคะเพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยค่ะเขาจะเขียนว่าสิทธิประโยชน์นะคะของตัวพรีเมียมเนาะก็ให้เรานะคะกดเข้าไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกข้อมูลนะคะว่าเราเนี่ยใช้ YouTube Premium ดูอะไรไปแล้วบ้างนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะเขาเนี่ยจะเขียนว่าการจัดการนะคะการเป็นสมาชิกของคุณค่ะก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะในหน้านี้นะคะเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยมีการซื้อแพ็กเกจอะไรไว้นะคะสำหรับบางคนอาจจะอยากเช็คแพ็กเกจของตัวเองนะคะอย่างของพลอยเนี่ยก็เป็นสมาชิกรายบุคคลนะคะสองร้อยเก้าบาทต่อเดือนนั่นเองนะเวลาที่เราอยากกดยกเลิกนะคะเพื่อนๆกดเข้าไปที่ตัวลูกศรตัวนี้ได้เลยค่ะเขาเนี่ยจะมีคำว่ายกเลิกการเป็นสมาชิกค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยทำการกดยกเลิกการเป็นสมาชิกไปได้เลยนะคะแล้วก็กดคำว่ายืนยันค่ะในรอบบิลหน้านะคะเราเนี่ยก็จะไม่ถูกตัดเงินนะคะจากทาง YouTube นั่นเองนะคะซึ่งวิธีการยกเลิก YouTube Premium เนี่ยบอกเลยนะคะว่าง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้รายจ่ายอาจจะเยอะนะคะขอตัด YouTube Premium ไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะก็สามารถทำตามวิธีที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญตอนนี้นะคะเรามีช่องทางโซเชียลนะคะให้ติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยเพจ Facebook นะคะ TikTok YouTube Ig นะคะหรือแม้แต่กระทั่งเรมอนเองนะคะสามารถติดตามได้ในทุกๆช่องทางนะคะในชื่อว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย